สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
Relax Together Channel.
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังนิยายเรื่อง เมื่อฉันกลายเป็นภรรยาของตัวร้าย สามารถสนับสนุนช่องด้วยการกด
Like,
กด
share,
กด
subscribe.
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บทที่ ห้าสิบสาม ในช่วงนี้ฮั่วอยู่มีงานยุ่งมากทุกวัน และเซี่ยวานก็ค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับความรู้สึกของการอยู่บ้านเพียงลำพัง อาจเป็นเพราะเขาพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อ บ้าน หลังนี้ด้วยเลยทำให้เขาค่อยๆ คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมที่นี่ และเนื่องจากตัวเขาเองยุ่งเกินกว่าจะสนใจ เขาจึงไม่เคยรู้สึกกลัวเหมือนตอนแรก หลังจากจบการถ่ายทอดสด เขาก็ยืดเส้นยืดสายเป็นเวลาระยะหนึ่ง จากนั้นก็ขยี้ตาที่เจ็บเล็กน้อย เนื่องจากความเหนื่อยล้าแล้วลุกเดินไปที่ลู่วิ่ง เพื่อออกกำลังกาย กล้ามเนื้อและกระดูกเล็กน้อย ลู่วิ่งถูกวางไว้ที่หน้าต่างห้องนอนของเขา และเขาสามารถมองเห็นทะเลสาบเทียมในชุมชนและถนน เซี่ยวานดึงผ้าม่านตรงหน้าต่างที่ถูกลมพัดลงมา และเห็นแสงไฟรถยนต์คันหนึ่งส่องสว่างในระยะไกลๆบนเส้นทางของถนนเซี่ยวาน หยุดมือ และแทนที่จะขึ้นไปบนลู่วิ่งเขายืนอยู่ที่นั่นและมองลงไปอย่างตั้งใจ แสงสว่างจ้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆชะลอตรงทางแยกในชุมชนเล็กน้อยจากนั้นก็ขับตรงมาทางด้านนี้ ภายใต้ไฟถนนสีส้มรถคันนั้นมาถึงทางเข้าโรงรถใต้ดินด้านหน้าแล้ว ดวงตาของเซี่ยวานเป็นประกายขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาวิ่งออกไปสองสามก้าวก่อนจะหันกลับมาลูบผมของตัวเองตรงหน้ากระจกจากนั้นก็ลงไปข้างล่างทันทีฮั่วอยู่กำลังเปลี่ยนรองเท้าที่ทางเข้า เมื่อเขาได้ยินเสียงฝีเท้าบนบันได เขาก็เงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไป นายน้อย เสียงฝีเท้าของเซี่ยวานรวดเร็วและผมบนศีรษะของเขายังคงพริ้วไปมาขณะที่เขาลงบันได เหมือนกับเสียงที่ตื่นเต้นของเขา คุณกลับมาแล้ว ผมของเซี่ยวานนั้นยาวไปหน่อย แต่ก็ยังดูดีทำให้หน้าเล็กลง และน่ารักขึ้น อืม ฮั่วอยู่ ตอบอย่างหนักแน่น และรอยยิ้มเล็กน้อย ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา โดยไม่รู้ตัว ซึ่งอ่อนโยนมาก คุณกินข้าวหรือยัง เซี่ยวานถาม และกระโดดลงบันไดในสองขั้นสุดท้าย ดื่มอะไรมาบ้างแล้ว ฮั่วอยู่มองไปที่เซี่ยวานน้ำเสียงของเขาดุขึ้นเล็กน้อย เดินลงมาดีๆสิ ขาของฉันยาวมาก นับประสาอะไรกับบันไดสองขั้นแม้แต่สามขั้นก็ยังได้ เซี่ยวานพูดโอ้อวด เขาเพิ่งเสร็จสิ้นการถ่ายทอดสด และเขาไม่มีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าแบรนด์ของเขา ร่างกายส่วนบนเป็นเสื้อยืดสีฟ้าที่มีโลโก้แบรนด์ร่างกาย ส่วนล่างเป็นกางเกงขาสั้น และเรียวขายาวสีขาวผ่อง ภายใต้แสงไฟหัวอยู่ มองเซี่ยวานด้วยใบหน้าที่เย็นชาครู่หนึ่ง จากนั้นก็เลื่อนสายตาไปอย่างเงียบๆจับ จ้องไปที่เท้าของเซี่ยวานที่อยู่ใกล้เขาที่สุด นิ้วเท้าสีชมพู ขยับไปมาคล้ายประหม่าในรองเท้า แตะปิกาจูสีเหลืองหัวอยู่ เดินรอบตัวเซี่ยวานหลังจากวางข้าวของของเขา บนตู้เตี้ยข้างโซฟาเสร็จแล้ว ก็พูดว่า ใช่ขาของคุณยาวที่สุดในร่างกายแล้ว นี่ฟังดูเหมือนเป็นการชมเชย แต่เมื่อเซี่ยวานคิดอย่างรอบคอบแล้ว มันก็ไม่มีอะไรเลย หลังจากครุ่นคิด เซี่ยวานก็อดไม่ได้ที่จะโมโห ชี้ ฮั่วอยู่ หัวเราะ และพูดอย่างใจเย็นว่า ฉันไม่ได้ชมคุณเหรอ ทุกคนมีขาที่ยาวที่สุด ฮั่วอยู่โน้มตัวเข้าไปใกล้เขาลดศีรษะลง และมองเข้าไปในดวงตาของเซี่ยวานอย่างจริงจัง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีรอยคล้ำใต้ตา หนาเหมือนคุณ ฮั่วอยู่ เซี่ยวานพูดด้วยความโกรธ หลังจากเรียกชื่อเต็มของฮั่วอยู่ เซี่ยวานก็ยกมือขึ้นปิดตาโดยไม่รู้ตัว ฮั่วอยู่ยิ้มแล้วยกมือขึ้นจับข้อมือขาวเรียวของเซี่ยวาน เอามือนั้นออกจากดวงตาของเขา ช่วงนี้คุณเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า เขาถามน้ำเสียงดูจริงจังมากขึ้นทันทีที่ฮั่วอยู่เข้าใกล้เซี่ยวาน ก็ได้กลิ่นที่แตกต่างจากเมื่อก่อน นอกจากกลิ่นไม้ที่คุ้นเคย และกลิ่นยาสูบจางๆ แล้วยังมีกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆ และกลิ่นน้ำหอมที่เขาไม่คุ้นเคยอีกด้วย กลิ่นหอมจางๆของชา ผสมกับกลิ่นเกลือทะเลอันเงียบสงบ ไม่ทันตั้งตัวหัวใจของเซี่ยวานดูเหมือนจะถูกบางอย่างบีบรัดอย่างรุนแรงและเขาก็ไม่หายใจไปชั่วขณะเขาเม้มริมฝีปากและดึงข้อมือออกจากมือของฮั่วอยู่อย่างเงียบๆโกรธมากเหรอฮั่วอยู่มองเซี่ยวานอย่างขบขันคิดว่าเขาโกรธเรื่องรอยคล้ำใต้ตา นายน้อยเซี่ยวานถอยหลังหนึ่งก้าวและเตือนเขาเหมือนฮั่วอยู่ที่พูดคุณต้องจำไว้ตอนนี้คุณยังเป็นของฉันฮั่วอยู่ ตกตะลึงเล็กน้อยตอนแรกเขาคิดว่ามันตลกดีจากนั้นหัวใจของเขาก็เต้นแรงอีกครั้งราวกับว่าโดนอะไรบางอย่างมันร้อนและอบอุ่นและเต้นเร็วขึ้นฉันไม่ได้ทำอะไรเขาพูดและมองไปที่เซี่ยวานอย่างเงียบๆเซี่ยวาน ก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นเอามือปิดตาเพื่อสูดกลิ่นจากนั้นพูดอย่างจริงจัง และจริงจังว่าคุณนำกลิ่นของคนอื่นกลับบ้านมาเขาดูจริงจังมากเมื่อเขาพูด แต่หลังจากที่เขาพูดจบชั้นบางๆ ความคับแค้นใจไม่สามารถข่มตาของเขาได้และริมฝีปากสีชมพูของเขาก็เม้มแน่นตามนั้น แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมองไปที่ฮั่วอยู่อย่างดื้อรั้นโดยไม่มีความตั้งใจที่จะยอมแพ้ฮั่วอยู่เงียบและมองเซี่ยวาน อยู่ครู่หนึ่งการจ้องมองของเขาลึกมากแต่ก็ยังไม่มีความหวั่นไหวอะไร ยังไงก็ตามไม่มีใครรู้ว่าความคับข้องใจในดวงตาของเซี่ยวานนั้นเหมือนกับดาบที่คมกริบทำให้เขาเจ็บปวดในใจเป็นครั้งแรกที่เขาสงสัย และลังเลกับความคิดของเขาโดยสัญชาตญาณเขายกมือขึ้นและดมมันในมือของเขามีกลิ่นจางจางจางจนเขาคงไม่ได้สังเกตถ้าเซี่ยวานไม่ได้บอกฮั่วอยู่คิดอยู่ครู่หนึ่งและคิดได้ว่ามันคงจะเป็นใครสักคนที่บาร์ แม้ว่าฮั่วอยู่จะจำไม่ได้ว่าเป็นใครแต่มีคนหนึ่งที่ต้องการจับมือเขาทันทีที่เดินเข้ามาใกล้แต่ก็ถูกเขาปัดทิ้งอย่างรวดเร็วคุณต้องอธิบายให้ฉันฟังเซี่ยวานพูดอย่างไม่ลดละเหมือนภรรยาตัวน้อย ที่จับได้ว่าสามีของเขากำลังนอกใจ ความคิดนี้ทำให้ฮั่วอยู่ค่อยๆลืมตาโดยไม่รู้ตัวแต่มุมปากของเขาก็โค้งขึ้นโดยไม่รู้ตัวฮั่วอยู่ เซี่ยวานเรียกชื่อเต็มของเขาอย่างดุร้ายอีกครั้งกล่าวหาเขาคุณยังหัวเราะได้อยู่อีกเหรอ ทำไมจมูกของคุณถึงดีจัง ฮั่วอยู่หัวเราะเบาๆ และดึงข้อมือของเซี่ยวานมาใกล้ราวกับกำลังอธิบายให้เขาฟัง ฉันไม่มีเวลา แม้แต่จะกินฉันจะมีเวลาออกไปหาเรื่องวุ่นวาย ได้ยังไง ก็ไม่เสมอไปหรอก เซี่ยวาน ต้องการจะสลัดมือของฮั่วอยู่ออกด้วยความโกรธแต่มือของฮั่วอยู่นั้นกำข้อมือเขาแน่นมาก ผู้ชายบางทีเขาอาจจะอยากออกไปข้างนอก มากกว่าเอาเวลาไปกินข้าวก็ได้ โอ้ ฮั่วอยู่หัวเราะ และพูดอย่างแฝงความในว่า มีประสบการณ์ขนาดนั้นเลย หรือ เมื่อได้ยินคำถามของฮั่วอยู่เซี่ยวาน ก็นึกไปถึงหน้าอกเปลือยเปล่าของฮั่วอยู่ในวันที่เขาเห็นรอยแผลบนหน้าอกนั้นแล้วใบหน้าของเซี่ยวาน เปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีและลุกขึ้นยืนทันทีอย่างร้อนรนและตื่นตระหนก เมื่อเห็นว่าเขาเกือบจะแกล้งเขาแล้วฮั่วอยู่จึงยิ้ม และคลายข้อมือของเซี่ยวาน ฉันไม่ได้ออกไปกับใครแบบนั้น เขากล่าวเมื่อเห็นเซี่ยวาน อ้าปากค้างและจ้องมองตัวเองอยู่ครู่หนึ่ง ด้วยใบหน้าที่น่าสงสาร และแดงระเรื่อเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงบางอย่างในใจ แม้แต่คำพูด โกหก ก็ยังไม่สามารถพูดเอ่ยออกมาได้ฮั่วอยู่พูดอย่างอ่อนโยนว่า วันนี้ฉันเจอกับเพื่อนของฉันเพื่อพูดคุยบางเรื่องในบาร์แล้วมีใครสักคนเดินเข้ามาหาฉันและจับมือฉัน แต่ฉันรีบสลัดมันออกแล้ว เซี่ยวานกระพริบตาปริบๆเมื่อนึกถึงท่าทางของฮั่วอยู่ จากนั้นก็รู้สึกมีความสุขขึ้น เพราะฮั่วอยู่สลัดมือคนนั้นออกเซี่ยวานเกือบจะยิ้มกว้างออกมาแล้ว แต่เขาเม้มริมฝีปากทันที และทำหน้าตาเจ้าเล่ห์ จริงเหรอ ต้องให้ฉันสาบานไหม ฮั่วอยู่ มองลงมาที่เขาด้วยรอยยิ้มในดวงตาของเขา เมื่อเห็นว่าเซี่ยวานไม่พูดเขายกมือขึ้นราวกับว่าเขาต้องการสาบานจริงๆ เซี่ยวานรีบจับมือฮั่วอยู่ไว้แล้วก้มลงอย่างเขินอาย และพูดเสียงเบา ไม่ต้องก็ได้ เสียงหัวเราะของฮั่วอยู่ทำให้เซี่ยวานรู้ว่าตัวเองโดนฮั่วอยู่หยอกล้อเข้าแล้ว เขาปล่อยมือของฮั่วอยู่อย่างเงียบๆ และรู้สึกร้อนที่ปลายหู เมื่อกี้คุณจะถามอะไรฉันนะ เขาพูดพลางถอยห่างออกมาเล็กน้อย ช่วงนี้คุณเหนื่อยไหม ฮั่วอยู่พูดน้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำและนุ่มนวลเมื่อเทียบกับเซี่ยวานที่ขึ้นขึ้นลงลงเขาอยากจะสงบสติอารมณ์ตลอดไปแบบนี้ได้จริงๆไม่เป็นไรเซี่ยวานพูดเมื่อนึกถึงรอยคล้ำของตัวเอง เขาก็ยกมือขึ้นแตะดวงตาของเขาอีกครั้งโดยไม่รู้ตัวเมื่อเร็วๆนี้เขาเหนื่อยและเครียดเล็กน้อยแม้ว่าตอนนี้สินค้าจะถูกนำเข้ามาโปรโมทและขายเพียงสัปดาห์ละครั้งแต่การทำงานเบื้องหลังนั้นสูงมาก ทั้งการคัดเลือกผลิตภัณฑ์การสื่อสารเรื่องของการร่วมมือวิธีการถ่ายทอดสดชั้นวางสินค้าและงานหลังการขายต่างๆปริมาณงานของแต่ละรายการไม่น้อยเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เซี่ยวานทำยอดขายพุ่งสูงขึ้น เป็นธรรมดาที่จะมีปัญหาทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยปกติแล้วกลุ่มคนที่ทำงานแบบเขามีไม่มากและส่วนใหญ่จะรอให้เซ็นสัญญาก่อนจากนั้นค่อยจัดตั้งทีมแล้วค่อยเปิดตัวสินค้าแต่เซี่ยวานไม่เหมือนกัน เพราะเขามีชื่อเสียงไวเกินไปเกินความคาดหมายของเขาอย่างสิ้นเชิง เซี่ยวานจึงไม่สามารถเตรียมตัวได้ทันตอนนี้จึงเกิดปัญหาขึ้นแม้ว่าจะมีเอเจนซี่มากมายเข้ามาเสนอโอกาสให้กับเขา แต่เพราะเซี่ยวานไม่ต้องการผูกมัดเงื่อนไขเหล่านั้นเขาอยากหน้าที่ตรงนี้อย่างอิสระ อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันดังนั้นเขาจึงต้องเหนื่อยแบบนี้แต่เขาก็มีแผนรองรับไว้แล้ว และสถานการณ์นี้ไม่น่าจะยืดเยื้อจนนานเกินไปเซี่ยวานคิดเสมอมาว่าฮั่วอยู่ไม่เคยดูการถ่ายสดของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงเอ่ยอธิบายอย่างจริงจังว่าก่อนหน้านี้ฉันทำการถ่ายทอดสดและผลตอบรับค่อนข้างดี ฉันวางแผนไว้ว่าหากคุณสามารถเพิ่มงานให้กับฉันได้หรืองานมีเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ฉันจะตั้งสตูดิโอเป็นของตัวเองและให้เพื่อนๆร่วมหอพักของฉันมาช่วยฮั่วอยู่นึกถึงตอนที่เซี่ยวานเริ่มการถ่ายทอดสด เซินหยานเคยพูดกับเขาเรื่องการเซ็นสัญญากับเซี่ยวานที่เซินโจวไว้ จริงๆแล้วที่เซินโจวมีนักไลฟ์สดมากมายที่เซ็นสัญญากับพวกเขาแต่เพราะฮั่วอยู่คิดว่าเซี่ยวานทำเพียงแค่งานอดิเรก เพื่อรายได้บ้างเท่านั้นเมื่อเซี่ยวานเบื่อหรือเหนื่อยเขาก็จะหยุดไปเอง ดังนั้นฮั่วอยู่จึงปฏิเสธเซินหยานอย่างไม่ใยดีแต่หลังจากที่ความนิยมของเซี่ยวานสูงขึ้นเรื่อยๆยอดขายก็เพิ่มขึ้น และมีสินค้ามากมายติดต่อเขาเข้ามา มากขึ้นเรื่อยๆฮั่วอยู่ก็คิดว่าเซี่ยวานอาจแบกรับภาระที่มากเกินไป เขาไม่จำเป็นต้องต่อสู้เพียงลำพัง เซี่ยวานต้องมีผู้ช่วยหรือทีมที่สามารถพาเขาไปไกลมากกว่านี้ ดังนั้นฮั่วอยู่จึงพูดคุยกับเซินหยานเมื่อสองวันก่อนว่า เขาต้องการจัดตั้งทีมเล็กๆในเซินโจวเพื่อดูแลงานของเซี่ยวาน ไม่เพียงเพื่อสุขภาพร่างกายของเซี่ยวานเท่านั้น แต่ยังเพื่อพัฒนาการอาชีพของเขาในระยะยาวอีกด้วย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเซี่ยวานจะมีแผนรับมือของตัวเองอยู่แล้วฮั่วอยู่จึงคิดว่าเขาจะระงับเรื่องของเซินโจวกับเซี่ยวานเป็นการชั่วคราวก่อน เก่งขนาดนี้เลยนะฮั่วอยู่พูดแล้วยกมือขึ้นลูบผมของเซี่ยวาน อย่างอ่อนโยนเซี่ยวาน พยายามอย่างที่สุดที่จะหลุดพ้นจากเงื้อมมือของเขา แม้ว่าเซี่ยวานต้องการจะถ่อมตัว แต่สุดท้าย สายตาที่พอใจเกินควบคุมของเขาก็ปกปิดไม่มิด แน่นอน เซี่ยวานพยักหน้าอย่างหนัก น่าทึ่งไหม เยี่ยมมากฮั่วอยู่ยิ้ม ยินดีด้วย จากนั้นเขาก็พูดว่า ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือบอกฉันนะ ฉันอาจไม่เก่งเรื่องนี้ แต่ฉันหาคนที่เก่งเรื่องนี้มาช่วยได้ อืม เซี่ยวานยิ้มอย่างมีความสุข และพูดว่า ถังถังชวนฉันไปบ้านตระกูลเซี่ย เมื่อสองวันก่อนแล้ว ฉันพูดคุยกับป้าเหวิน เธอบอกว่าเธอมีสำนักงานบัญชีที่สามารถช่วยฉันในเรื่องปัญหาการจัดการเรื่องเงินได้ หากปัญหาทางการเงินได้รับการแก้ไขแล้ว เรื่องอื่นๆก็ง่ายกับการจัดการแล้วฮั่วอยู่มองไปที่เซี่ยวานครู่หนึ่ง แต่ไม่ได้พูดอะไรเช่นเดียวกับเขาครอบครัวตระกูลเซี่ย ก็ต้องเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของเซี่ยวานตลอดเวลาเช่นกัน มีอะไรหรือเปล่า เซี่ยวานถามอย่างสงสัยเมื่อเขาเห็นสีหน้าของฮั่วอยู่ ตระกูลเซี่ยใจดีกับเขามาก เมื่อเหวินหยุนซื่อเสนอความช่วยเหลือ มันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะปฏิเสธและเพราะช่วงนี้ฮั่วอยู่เองก็ยุ่งมาจนกลับดึกทุกวันเซี่ยวานจึงไม่ได้บอกเรื่องนี้กับฮั่วอยู่ไม่มีอะไรฮั่วอยู่กล่าว สำหรับตระกูลเซี่ยคุณต้องบอกฉันว่าคนอื่นพูดอะไร หลังจากที่เขาพูดจบฮั่วอยู่ก็ไปเทน้ำหนึ่งแก้วและพูดกับเซี่ยวานไปนอนเถอะคุณมายืนทำอะไรที่นี่ เซี่ยวานนอนไม่พอจริงๆแต่ในที่สุดวันนี้ฮั่วอยู่ ก็กลับบ้านมาเร็วแล้วเซี่ยวานจึงลังเลเล็กน้อยที่จะไปนอน ฉันจะอุ่นอาหารให้คุณก่อน เซี่ยวานพูด แค่คุณเหรอ ฮั่วอยู่ชำเลืองมองเซี่ยวานหัวจรดเท้าด้วยสีหน้าลังเล ฉันทำคนเดียวได้น่า เซี่ยวาน ก้าวไปข้างหน้าทันที และเข้าสู่สถานะพร้อมรบฮั่วอยู่ยิ้ม ทำได้จริงๆนะ อย่ามาดูถูก เซี่ยวานเดินไปที่ห้องครัว ฉันช่วยป้าฉินเมื่อไม่นานมานี้ และฉันทำได้ดีมาก โอเคมาดูกันว่า คุณทำได้ดีขนาดไหน ฮั่วอยู่ตามด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่ง และยืนพิงกรอบประตูห้องครัว เซี่ยวานมุ้ยปากและดึงผ้ากันเปื้อนออกมาสวมให้ตัวเอง เมื่อเขาหันกลับมาดวงตาของฮั่วอยู่ก็แข็งทื่อและมืดมน ผ้ากันเปื้อนคลุมกางเกงขาสั้นบนตัวของเซี่ยวาน มีเพียงขาเรียวขาวราวหิมะสองข้างที่เผยให้เห็น ซึ่งดูเหมือนว่าเขาสวมกระโปรงเซี่ยวานเชิดคางขึ้นเล็กน้อย และไม่รู้ว่าจงใจหรือไม่ระวังตัว เขาก็พูดขึ้นมาว่า นายน้อยอย่ายืนเฉยๆมามัดเชือกที่ด้านหลังให้ฉันหน่อย